ในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาตามหาตัวละครระดับ Exclusive ให้ครบครับ ซึ่งตัวละครระดับ Exclusive ในปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบ ตัว และการครอบครองของพี่มีทั้งหมด สิบห้า ตัวครับ ยังขาดอีกตั้งครึ่งหนึ่ง และที่สำคัญเลยก็คือ ยังมีตัวละครที่แพงๆที่พี่ยังไม่ได้ครอบครองถึง สาม ตัวกันเลยทีเดียวครับ หนึ่ง ก็คือเจ้า Hyper ครับ สอง Engineer และ สาม Spider ที วี ครับ กับเพชรของพี่ตอนนี้ที่มีอยู่แค่ พันแปดร้อย และพี่จะหาวิธีไหนในการเทรดได้ สาม ตัวนี้มา ก็ต้องไปลุ้นกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ให้กับพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้พี่ทำนานมากๆเลยครับน้องชาย พี่ก็ได้รู้นะครับว่าพี่ได้ขาด unit ตัวไหนบ้าง พี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่จดหมายของพี่ครับ มาดูว่า เอฟ ซี ได้ส่งตัวละครที่พี่ต้องการมาหรือเปล่า แล้วก็เจอครับกับเจ้า Camera Spider ครับ และพี่ก็ได้ส่งตัวคืนไปให้กับน้องด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับก็คือตัวโล่ครับพี่ก็ได้มาครอบครองอีกหนึ่งตัวครับ และพี่ก็ได้ส่ง Santa ที วี Man ให้กับน้องเขาไปครับ พี่ก็ได้ตัวละครเพิ่มมาอีกสองตัวครับ แต่ก็ยังขาดอีกตั้งสิบสามตัวครับทุกคน และพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาดซื้อขายครับ เพื่อที่จะไปดูราคา unit ครับ ว่าตัวกีกี้นี่มันเท่าไหร่ โอ้โห บอกเลยโคตรแพงครับ มีอยู่คนหนึ่งขายอยู่ที่ สี่ร้อย ครับ พี่ได้เสนอ mythic ไปสองตัว แต่เขาก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอของพี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้มีมูลค่าเยอะหรือเปล่า แต่พอพี่เทรดเสร็จครับ พี่ก็ได้เห็นคนขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า gem พี่ก็ได้ทำการซื้อมาครับและพี่ก็ได้ครอบครองเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ และตัวละครต่อมาครับ ตัวที่พี่ต้องการก็คือเจ้า Large Speaker Man ครับ เขาขายอยู่ที่ แปดร้อย gem พี่ก็ได้เสนอ mythic ไปสองตัวครับ และพี่ก็ถามเขาว่าโอเคไหม เขาบอกว่าต้องการ ยู ที ซี ครับ แต่พี่คือไม่มี ยู ที ซี นั่นเองครับทุกคน แต่เขาน่าจะหมายถึง Godly นั่นเองครับทุกคน หรือ God เก่า โอ้โห แม่เอ้ย เอาโคตรแพงครับน้องชายเกินไปหรือเปล่า และพี่ก็ได้เห็นคนขายเจ้า Jetpack Cameraman ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ gem ครับ พี่ก็ได้ทำการซื้อมาเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่พี่ต้องการอยู่พอดี แต่ว่าใช่ว่าพี่จะซื้ออย่างเดียวนะทุกคน พี่ก็ต้องมาขาย unit ของพี่ด้วย เพื่อที่จะทำการเพิ่ม gem ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาซื้ออีกหนึ่งตัวครับ คือเจ้าโดรนเก่า ซึ่งราคาของมันอยู่ตั้ง สี่ร้อย เลย แต่พี่ก็ซื้อมาเลยครับ ขี้เกียจต่อเขาแล้ว และอีกหนึ่งตัวกับตระกูล Spider ครับ Speaker Spider ซึ่งตัวละครนี้เขาขายอยู่ที่ สองร้อย gem พี่ใส่ตัวละคร mythic ไปหนึ่งตัว แต่เขาไม่ต้องการครับ และก็มีคนขายแค่ ห้าสิบ gem ครับ พี่ก็ได้ทำการซื้อมาครับ ซึ่งสมน้ำหน้าคนที่แล้วมากเลยที่มันไม่เอาของพี่ครับ <laughs> ตัวต่อมาก็จะเป็นกับเจ้า ที วี Woman ครับ ซึ่งตัวละครนี้พี่ใส่กิจไปครับ แต่ว่าเขาไม่ต้องการ แต่พอพี่ใส่รีเปอร์คอนนั่นคือเขาต้องการครับ แต่ว่าพี่ก็ยังลังเลใจอยู่ครับ สรุปคือพี่ไม่ให้เขาดีกว่าครับ และในตลาดก็มีคนขายเจ้า Large Speaker Cameraman แล้วครับ พี่ก็ได้จัดมาเลยครับทุกคน สองร้อย gem เรียบร้อยครับ และพี่ก็ได้ตัวละครเพิ่มอีก สี่ ตัวครับ ยังเหลืออีกหลายตัวเลย เดี๋ยวเราไปหากันต่อครับ unit ตัวต่อมาที่พี่จะหาก็จะเป็นเจ้า Sinister ที วี Man ครับ พี่เสนอเป็น mythic สองตัว แต่ว่าเขาไม่แลกครับทุกคน เขาบอกให้พี่เพิ่ม พี่ก็เลยปฏิเสธเขามาครับ และก็อีกหนึ่งดิวครับ พี่ใส่ mythic ให้ไปถึง สองตัว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ต้องการอยู่ดีครับทุกคน แล้วก็ดิวต่อมาครับ พี่ใส่เป็นเจ้ากิจหนึ่งตัว แล้วก็มิวอิงหนึ่งตัวครับ บอกเลยว่าเขากำไรเน้นๆครับ รีบกดตกลงให้ไวเลยน้องชาย แล้วก็มานั่งขายตัวระดับ mythic ห้า gem กันต่อครับ เรื่อยๆยาวๆเลยครับทุกคน และพี่ก็คิดว่าการที่พี่ทำอย่างนี้คือมันเสียเวลามากครับ พี่ก็ได้ไปนั่งฟาร์มนาฬิกาดีกว่าครับทุกคนคุ้มค่ากว่า จนตอนนี้นาฬิกาของพี่ก็มีอยู่ที่ สองหมื่ หมื่นหกพัน ครับพี่ก็ได้ลองคำนวณดูครับระหว่างพี่เอานาฬิกาไปแลกเป็น gem เลยโดยตรงกับการที่พี่ซื้อกล่องแล้วก็ไปนั่งขายอะไรมันคุ้มกว่ากันครับผลสรุปก็คือการขายกล่องมันคุ้มกว่าครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาครับและพี่ก็ได้เอา ไอ ดี ไก่ของพี่ที่มีทั้งหมดสาม ไอ ดี ครับมาทำการส่งให้ตัวละครหลักของพี่ให้หมดเลยครับและพี่ก็จะเอาไปนั่งขายเองครับนำนาฬิกาที่มีทั้งหมดครับเปลี่ยนเป็นกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเปลี่ยนเป็น gem กันครับตอนนี้พี่มีทั้งหมดสามร้อยห้าสิบกล่องครับทุกคนและพี่โชคดีมากเลยครับที่ตัวละครไก่ตัวนี้เหลือ godly อยู่สามตัวครับแล้วก็ gem อีก หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ได้ gem มาอีกห้าร้อยห้าสิบห้าครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวได้ gem มาห้าร้อยสามสิบครับตอนนี้พี่ก็มีทุนที่จะต่อยอดในการหาเจ้าตัวละครแพงๆอีกสามตัวนั่นแล้วนะครับทุกคนพี่ได้มาดูราคากล่องที่เขาขายกันอยู่ตอนนี้ครับขายแค่ห้าสิบ gem เองครับทุกคนบอกเลยโคตรถูกครับซึ่งพี่มีสามร้อยห้าสิบกล่องให้มานั่งขายทีละกล่องได้กำไรทีละห้าสิบ gem ห้าสิบ gem บอกเลยว่าโคตรเปื่อยครับพี่ก็ได้ทำการประกาศตามหาเลยครับกล่องใหม่สามร้อยห้าสิบกล่องแลกกับทีวีสไปเดอร์มีใครสนใจไหมน้องชายและในที่สุดก็มีคน trade หาพี่สักทีครับหามาโคตรนานกว่าจะมีคน trade สวัสดีพี่เฮ้ยสวัสดีครับน้องชายสงสัยจะรู้จักผมนะครับคนนี้นี่ครับ trade มาแล้วอุ้ยมีลายเซ็นด้วยครับสไปเดอร์ทีวีทำคอนเทนต์เหรอใช่ครับน้องแลกไหมสามร้อยห้าสิบกล่องพี่บอกเลยว่าพี่คุ้มนะอันนี้ถ้าเองแลกอะอันนี้คือแบบพี่กะแลกกับ เอฟ ซี เลยนะทุกคนเพราะว่าพี่ประกาศตามหามานานมากเลยนะทุกคนไม่มีใคร trade หาพี่เลยพี่แอ็คเอาผมออกช่องไหมออกดิครับน้องชายเอ้ยเขาบอกว่าเคงั้นแลกสนับสนุนช่องเอ้ยขอบคุณครับน้องชายเอาไปเลยสามร้อยห้าสิบกล่อง เดี๋ยวให้น้องขอลองนับดูกันนะทุกคนสามร้อยห้าสิบกล่องแต่พี่คิดว่าน่าจะครบไปแหละเพราะว่าพี่ trade หมดแล้วนะอันนี้ไม่มีกล่องไหนเหลือเลยเอ้ยน้องเขาบอกว่าขี้เกียจครับไว้ใจเอ้ยเขาไว้ใจพี่อย่างนี้เฮ้ยพี่เอาออกสักสิบกล่องได้ไหมน้องชาย <laughs> ยอกครับยอกเอาไปให้หมดเลยเรียบร้อยครับขอบคุณน้องๆคนนี้มากเลยนะโอ้โหอุตส่าห์ trade ได้พี่สามร้อยห้าสิบกล่องแลกกับสไปเดอร์ทีวีลายเซ็นเฮ้ยถือว่าพี่คุ้มนะเอาจริงๆอะเฮ้ยอันนี้คือได้ไหมนี่ อ้าวทำไม trade ไม่ได้อะอ๋อทุกคนพี่ย้อนกลับไปดูคลิปและมันบอกว่าคลังไม่พอพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลังเขาไม่พอหรือว่าคลังพี่ไม่พอโอเคเดี๋ยวลอง trade ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนก็น่าจะได้แล้วนะเขาน่าจะไปโละคลังทิ้งมาแล้วครับเรียบร้อยครับได้มาแล้วครับสไปเดอร์ทีวีขอบคุณอ้าวเฮ้ยน้องชายยังขาดอีกห้ากล่องครับ trade ยังไม่หมด เดี๋ยว trade ไปหาน้องเขาไปพี่ไม่ได้จะโกงนะแต่ trade ไม่หมดเรียบร้อยครับ กับสไปเดอร์ทีวีได้มาแล้วพี่คิดว่าพี่คุ้มนะเว้ยถ้าพี่เอาไปขายเองอะคือมันเสียเวลาครับคิดซะว่าพี่แลกกับเวลาแล้วกันนะทุกคนอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่าดีกว่าเราไปนั่งขายเองครับนั่งขายเองแม่งเปื่อยครับไหนขอดูในอยซิสไปเดอร์ทีวีโอ้โหตัวละครที่พี่เพิ่งเคยมีเหมือนกันนะอันนี้ตั้งแต่ที่พี่เล่นมานี่ครับแล้วก็มีลายเซ็นด้วยและพี่ก็ได้เจ้าสไปเดอร์ทีวีมาครอบครองแล้วครับทุกคนหลังจากนี้ก็เหลือตัวยากๆอีกแค่สองตัวเท่านั้นครับส่วนถ้าใครที่อยากจะมี unit สามารถทักหาได้ที่เพจ Crystal Shop เลยครับน้องชายมีทั้งบริการจำหน่าย gem และ unit ใน map Toilet Tower Defense ครับ Engineer นี่น่าจะไม่ใช่ปัญหานะทุกคนเพราะว่าพี่ยังมีตัวที่สามารถแบบ trade หาได้อยู่นะเพราะว่ามูลค่าของมันแค่หมื่นกว่า gem เองนะกับ Engineer แต่ตัวละครที่ยากที่สุดเลยสำหรับพี่ก็คือ Hyper ครับ สองหมื่น กว่า gem พี่จะหายังไงอันนี้ก็ ก็ต้องมาลุ้นกันดูดิ สองหมื่นเจ็ดพัน นะมันขึ้นด้วยครับ พี่ได้นำ God เก่าครับมาขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ gem ครับ ลงขายไปไม่ถึงนาทีครับ ออกเลย และก็อีกหนึ่งตัวคือเจ้า God กระต่ายครับ ขายในราคา สองพันสี่ร้อย gem ครับ Engineer ที่พี่เห็นราคาก็อยู่ที่หมื่นต้นๆครับ ส่วนลายเซ็นก็อยู่ที่ หมื่นสามพัน ครับ และ Godly ของพี่ก็ขายออกแล้วครับอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ gem ของพี่ก็มีถึง หมื่น แล้วครับทุกคน พี่ก็ได้คิดไปคิดมาครับว่าพี่ไม่เอา gem ไปซื้อ Engineer ดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไม่มีตังค์ซื้อ hyper นั่นเองครับทุกคน พี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ โดยการหาเซิร์ฟที่มีขาย Engineer และพี่จะทำการ trade ตัวแทนครับ โอ้ทุกคนโอ้เซิร์ฟนี้คนขายสี่คนเลยครับ เออลายเซ็นทุกคนด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่จะ trade ทีละคนเลยนะ โอ้โห คนนี้คือไม่เปิด trade นะ แลกกับ เออเอาอะไรแลกให้เขาดีอะถ้าให้พี่คิดนะทุกคนก็ตัวนี้สองตัว แล้วก็ Godly หนึ่งตัว แต่ว่าพี่อยากจะเก็บ gem เอาไว้นะ เพราะว่าพี่มีแผนครับ แผนในการที่พี่จะหา hyper นั่นแหละครับ พี่เลยไม่อยากจ่าย gem เยอะครับ ลายเซ็นคนนี้อีกแล้วเหรอ เอาดีๆคือลายเซ็นคนนี้แบบเจอบ่อยจัดเลยนะ <laughs> เกลื่อนจัดเลยลายเซ็นเนี้ยไม่รับข้อเสนอครับทุกคนเขาบอกว่านี่คือลายเซ็นเพราะฉะนั้นอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเรายังมีตัวเลือกอื่นอีกนะอ่ะต่อไปคนนี้โอ้โหคนนี้ก็ไม่เปิด trade นะต่อไปคนสุดท้ายครับโอ้โหคนนี้ขายแพงสุดเลยหมื่นสี่มันจะเอาเลยวะนี่ครับคนนี้ลายเซ็นเอ้ยแต่ลายเซ็นคนนี้ไม่เคยเห็นวะสองพันละกันอ่ะให้ไป สองพัน gem เขาบอกให้เราเพิ่มครับเพิ่มเป็น gem แต่ว่าพี่ไม่อยากเพิ่ม gem อะโอเคเดี๋ยวพี่จะเพิ่มเป็น unit นะทุกคนเอาเป็นตัวอะไรดีอะ unit ของพี่ก็ไม่มีเลยนะไอพวกดิวแมนเนี่ยเหรอดิวแมนเนี่ยมันกี่ร้อย gem อะมันถูกอยู่นะทุกคนนะเอาเนี่ยเลยสองตัวเนี่ยได้ไหมโอเคไหมน้องชายเอ้ยโอเคเขากดแล้วครับเอ้ยถือได้ได้อยู่นะเฮ้ยไอคนนี้พี่ไม่คิดว่าจะได้นะเพราะว่ามันตั้งแพงสุดเลยโอเคครับเราได้มาแล้วครับ Engineer แล้วเป็นลายเซ็นด้วยนะเฮ้ย Engineer ลายเซ็นแล้วก็ Spider ที วี ลายเซ็นภูเขาสองลูกพี่ก็ได้ข้ามมาแล้วครับต่อไปก็เหลือภูเขาลูกสุดท้ายครับเป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือเจ้า hyper นั่นเองครับทุกคนเออเดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนนะทุกคนว่าทำยังไงถึงจะได้เท่าที่พี่คิดก็คือพี่ก็ต้องขาย unit ออกให้หมดนะหรือไม่พี่ก็ต้องไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมครับแล้วก็เอากล่องมาแลกหรือไม่ก็เอากล่องไปขายมีอยู่สองทางเลือกนี่นะแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกสุดท้ายเลยที่พี่อยากจะทำก็คือนี่ครับวัดดวงไงน้องชายเอาไหม วัดดวงไหม แปดพัน gem ที่เหลือกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าแบบหมด แปดพัน gem ไปนี่คือถ้าไม่ได้นี่ก็คือจบไปนะโอเคทุกคนพี่คิดแล้วว่าจะเอาไงดีจัดเลยละกันวัดดวงครับกับ แปดพัน gem ที่เหลือซื้อมาให้หมดเลยทุกคนสิบกล่องแล้วก็เหลืออีก สามพัน หุยทุกคนเฮ้ยจะได้หรือเปล่าวะซื้อให้หมดเลย แปดพัน gem จัดไปเลยครับสิบกล่องทีเดียวรวดได้ไหมขอแหละกล่องใหญ่ๆ อี พี นี้จะสำเร็จหรือเปล่าเฮ้ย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 มีลุ้นนะมีลุ้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ไม่มีเลย พวกเองเชื่อไหม เหมือนพี่เอา gem ไปละลายน้ำครับ สิ่งที่พี่ได้มาคือมันไม่ได้อะไรเลยครับ บวกกับพี่ก็ต้องมาขายตัวละครที่พี่มีอยู่ครับ ก็คือเจ้าไททันคอกแมนครับ แล้วก็เจ้าแอสโตครับ แล้วก็เจ้าโถส้วมคนดี คือขายหมดเลยครับทุกคน ซึ่งพี่ต้องการ gem เพื่อที่จะมาทำการสุ่มต่อนั่นเองครับทุกคน พี่ได้มาซื้อเพิ่มอีกหกกล่องครับ ทั้งหมด สามพัน gem บอกเลยครับ สิ่งที่พี่ได้ก็คือเกลือนั่นเองครับน้องชาย โอ้โห เหมือนพี่เอา gem ไปละลายน้ำจริงๆนะทำอะไรคือไม่มีประโยชน์เลยครับ ถ้าพี่สะสมไปป่านี้คือพี่ได้หมื่นกว่าแล้วนะ เพิ่มอีกนิดเดียวพี่อาจจะได้ hyper แล้วครับทุกคน เสียดายมากๆเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ เหมือนผีพนันมันเข้าสิงอะเข้าใจไหมทุกคน มันทำให้พี่หน้ามืดตามัวครับ ขายตัวละคร unit ในคลังเกือบหมดครับทุกคน และพี่ก็นึกขึ้นได้ครับว่าไททันคอกแมนของพี่หายไป ก็คือกูขายไปแล้วนั่นเองครับทุกคน พี่ก็ได้มาดูที่ซองจดหมายครับ เอาจากน้อง เอฟ ซี ก่อนละกันครับ ถือว่าเป็นการ trade เหมือนกัน ตัวละครที่พี่ส่งให้น้องเข้าไปก็เป็นเจ้าไนท์ครับ และก่อนที่มันจะหนักไปกว่านี้ครับ พี่ก็ได้นำ gem ที่พี่มีไปทำการซื้อ unit ที่พี่ยังไม่มีดีกว่าครับทุกคน นั่นก็คือเจ้า Upgrade Camera Spider ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวปืนไฟกับตัวโดรนใหม่ตัวนี้คือไม่ต้องห่วงครับ มันอยู่ใน ไอ ดี รองของพี่นั่นเองครับทุกคน พี่ก็ได้ทำการ trade มาครับทั้งสองตัว อันนี้คือพี่มีนานแล้วนะ แล้วก็ยังเหลือ ที วี Woman อีกหนึ่งตัวครับ คือพี่ลืมไปเลยครับ มัวแต่ไปโฟกัสกับเจ้า hyper ครับ รีบซื้อก่อนเลยก่อนที่ gem มันจะหมดอีกรอบครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ hyper ตัวเดียวเท่านั้นครับ และพี่ก็ได้ซื้อเพิ่มมาอีกเจ็ดกล่องครับ ถ้าเจ็ดกล่องนี้ไม่ได้ก็คือจบครับ เจอกันใน อี พี หน้าครับน้องชาย สามกล่องสุดท้าย เปิด เปิดแล้ว warp ปั๊บ ลุ้นกัน warp อีกหนึ่งที ทุกคนมันเป็นดวง warp แบบให้เซิร์ฟมันงงครับ ว่าเราจะได้หรือเปล่า ขออะไรวะ ไม่อยากดองคลิปให้มันนาน เฮ้ย ได้ครับทุกคน <laughs> เฮ้ย ครั้งแรกเลยนะ เฮ้ย ครั้งแรกที่พี่เปิดได้ hyper โอ้โห โอ้โหโคตรโล่งอะตอนนี้คือแบบพี่โล่งมากครับทุกคน อยู่ๆแบบมันโล่งแบบโล่งเฉยเลยนะ คือพี่จะได้ไม่ต้องแบบดองคลิปเอาไว้ไง เฮ้ย พี่สามารถเก็บตัว Exclusive ครบครับ ในอัปเดตนี้ เฮ้ย